สวัสดีครับ มา centara sonrisa อีกแล้วศรีราชา มารอบนี้ โอ้ มีของเล่นใหม่นะครับ ในโซนที่เป็นสระว่ายน้ำนะฮะ ข้างหลังโรงแรม
จะอะไร
นี่ไง
โอ้
โอ้โห
เยอะเลยเนี่ย มีหินด้วยเนี่ย ขึ้นปีนขึ้นได้
<laughs> นี่ดู
มีเชือกจะไต่เชือกค่ะ
ของเล่นใหม่ ประเดิมเลย ประเดิมของเล่นใหม่
โอ้โห ฐาน
เปียกจัง
เปียกฝนแล้วลูกไม่เป็นไรน้ำฝน
เปียกฝน ขึ้นตรงนี้ก็ได้ลูกเนี่ย ตรงที่ปีนป่าย หรือขึ้นบันไดก็ได้
ยังไงปีนเชือกอ่ะ
ใช่ ปีนเชือกก็ได้ นี่มี double slider ด้วย แล้วก็มีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้มีบ่อทรายด้วยพี่เลนี่ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นชิงช้าที่ให้เราเล่น
แล้ว เนี่ย
กลายเป็นบ่อทรายไปซะแล้ว
แล้วอ่ะ ย้ายซะแล้ว
ย้ายซะแล้ว แบบิกเมื่อก่อนอยู่ตรงนู้นสุดสะพานเขาก็ย้ายมาซะแล้ว
ไดโนเสาร์เมื่อก่อนยังไม่มี แต่
ไม่มีไดโนเสาร์เหรอ
ครั้งก่อนไม่มีไดโนเสาร์แต่
รอบนี้มีใช่ไหม
คลิปนี้มี
เออเดี๋ยวเราไปถ่าย
คลิปก่อนไม่มี
เดี๋ยวเราไปถ่ายให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าไดโนเสาร์
ไปถ่ายให้แมรี่ดูดีกว่า
ได้ เมลี่ชอบไดโนเสาร์
เขาทำบันไดให้ลงละครัวเรือโป๊ะ
โอ้โห
มีประตูเปิด
ไหนดู เฮ้ย
ตอนแรกรอดใช่ไหม ทีนี้ลงได้ละ
ทะลุไปครัวเรือโป๊ะได้แล้ว อ๋อ ประตูปิด4 ทุ่ม 4 ทุ่ม เออ ก็ลงไปเดินเล่นได้ ตอนนี้ฝนตกซะแล้ว ไปคิดขับกันดีกว่า เดี๋ยวไม่สบาย
ยังไออยู่เลยเนี่ย
ยังไออยู่เลย ยังไม่หายดีเลยเหรอ
สงสัย
จะปาร์ตี้โฟมได้ไหมเนี่ยเย็นเนี้ย รอบนี้มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ มันจะร้องไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันขยับปากแล้ว มันขยับปากแล้ว ปากขยับแล้ว ปากขยับแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยขยับแล้ว อุ้ย เคลื่อนไหวเสมือนจริง ขยับแล้ว
มีคน happy
ถึงห้องแล้ว อันนี้เป็นห้องไทยใหม่ที่เราไม่เคยมาพัก เข้าห้องมาก็จะเจอซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เย็น นี่ห้องอยู่ตรงมุมเลย เอ๊ะ เสียงใครอ่ะ โอ้โห ในนี่มาเช็คอินแล้ว กระโดดดองดองเลย ดอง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 
แล้วมีที่นั่งอย่างนี้นะที่นั่งเป็นแรดเลยค่ะ
โอ้โหมีแรกให้ขี่ด้วยดูดิ
อีกที่นั่งเป็นแรด
เออ สวย
อ๋อห้องน้ำอยู่ฝั่ง
สำหรับเบบี
แล้วที่สำคัญก็คือ มันเห็นทะเล
มี เห็นอะไร
ว้าว อุ้ย มันเห็นทะเล โอ้โห
แล้วก็สระว่ายน้ำ
วิวสุดยอดมากเลย
แล้วก็สระว่ายน้ำ
ว้าว ใช่ เห็นเกาะลอยอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ
แล้วก็มังกรพ่นน้ำ
นู่นสไลเดอร์ที่เราเล่นกัน
นั่นไงแล้วก็มังกรพ่นน้ำที่เราไปเล่นกัน
มังกรพ่นโฟมด้วยนะเนี่ย โอ้โห
โอ้โหปาร์ตี้โฟมแล้วเหรอเนี่ย
ว้าวว้าว
ว้าว
ใช่โอ้ย ตรงนี้มีที่นั่งด้วยอ่ะเลยนี่ นั่งรับลมอ่ะดูดิ
เราออกไปไหมอ่ะ
เราอย่าเพิ่งออก เดี๋ยวเราล้างเท้าอาบน้ำก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะพาไปรีวิว
พาไปรีวิว
ไปดูร้านลูกชิ้นข้างล่างไหม
พาไปรีวิวเหรอ
ไม่
นี่ห้องน้ำเป็นแบบนี้นะครับ มีอ่าง เย้ มีอ่าง
อ่างตะกุชี่
แล้วก็มีห้องอาบน้ำส่วนตัว โอ้โห หนาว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 
วันนี้เลยดิเฟมิลี่มาเล่นน้ำกัน
เรนนี่แฟมิลี่มาเล่นน้ำเหรอ ไม่หนาวเหรอลูก เรนนี่แฟมิลี่ไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาวสิ
โอ้โห เพราะว่ามันเย็นเจี๊ยบเลยนะ เรนนี่แฟมิลี่อ่ะ
ว้าว
เรนนี่ เรนนี่ ถังโจมตีแล้ว
จากข้อ ขอบตรงไข่
ว้าว อู้ โอ้โห
หนูปิดรูเห็ด พ่อปิดตรงกลางนะ
อยู่ที่ไหนเลยนี่อยู่ที่ไหน
อ่านค่ะ
หาดอะไรนะ หาดบางแสน โอ้โห คนเป็นล้านเลยวันนี้
I saw the big shell.
เจออะไรนะ
Very big shell.
วิชเชล
Okay, correction. ดูได้มาแล้วค่ะนี่ค่ะ
อย่าไปไกลเกินนะ ถอยมานะ โอ้